สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำการแก้ไขจักรยานนะครับ ที่มีปัญหาโซ่ตกบ่อยนะครับ เวลาที่เด็กๆปั่นแล้วนะครับ โซ่มันจะชอบตกอยู่เป็นประจำนะครับ ไม่ว่าเราจะตั้งโซ่ตึงแล้วมันก็ยังตกอยู่นะครับ สาเหตุที่เจอนะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับ ก็จะเป็นที่สเตอร์หน้านะครับ สเตอร์หน้ากับสเตอร์หลังเนี่ยมัน แนวมันไม่ตรงกันนะครับ ก็คือว่ามันอยู่คนละแนวนะครับ มันก็เลยทำให้เวลาที่เราปั่นเนี่ยโซ่เนี่ย ไอ้ตรงฟันเฟืองนะครับ มันก็เลยไม่ขบมาที่ร่องของโซ่โดยตรงนะครับ มันไปขบอยู่ด้านข้างนะครับ มันก็เลยทำให้โซ่มันตกได้นะครับดูสิครับเนี่ย ฟันเฟืองเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในร่องนะครับ มันไม่ได้อยู่ในกึ่งกลาง ของ ร่องโซ่นะครับ เวลาที่เราปั่นแรงๆเนี่ยหรือว่าเวลาที่เราปั่นถอยหลังเนี่ยเดินหน้าถอยหลังปุ๊บเนี่ยฟันเฟืองเนี่ยมันจะขบโดยด้านข้างนะครับ และมันก็จะตกโดยทันทีนะครับ วิธีแก้ไขนะครับ ผมก็จะใช้คีมนะครับคีมล็อกในการบีบนะครับ บีบฟันเฟืองของมันออกมานิดนึงนะครับทำทุกอันเลยนะครับ นี่บีบแล้วก็งัดออกมา งัดออกมานิดนึงนะครับ ให้มันอยู่ในร่องของโซ่พอดีนะครับ ทำทุกเส้นทุกอันเลย สเตอร์ตัวนี้เราสามารถบีบได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นเหล็กนะครับ เหล็กเหนียวอยู่นะครับ มันก็จะไม่หักนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ดัด ฟันของสเตอร์เนี่ย มันจะเวลาที่เราปั่นแรงๆเนี่ยหรือว่าเวลาที่เราปั่น ด้วยความเร็วเนี่ยโซ่มันจะหลุดอยู่เป็นประจำ เพื่อนๆเอาวิธีนี้ไปใช้ได้เลยนะครับ รถจักรยานของเด็กน้อยเนี่ยมันจะ ไม่ได้มาตรฐานเหมือนกับของผู้ใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับเราต้องมาทำการแก้ไข หรือว่ารถของผู้ใหญ่เนี่ยถ้าเกิดว่า โซ่มันบิดมันเบี้ยวนะครับ เราก็สามารถแก้ไขแบบนี้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่เราจะเจอกับ จักรยานเด็กมากกว่านะครับ จักรยานเด็กเนี่ยเจอจะเป็นประจำเพราะว่า มาตรฐานมันจะไม่ค่อยสูงเหมือนกับจักรยานผู้ใหญ่นะครับ ก็คือว่ามันจะใช้งาน ไม่ค่อยดีเหมือนกับรถจักรยานผู้ใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องมีการดัดแปลงนะครับ